อยู่ในวัดน่ะ มีหมดอ่ะ เป็นเลข5 โต
โอ้ยทางไหนมีเลขวะใช่ปะ
เพิ่นบอก เช้านี่มี รถมาเข้าเจ้าลักข้างมา ท่านผู้อยากได้เลขนะ เลขคือรถศูนย์เด้ว่าซั่น เพิ่นว่าน่ะ อยู่เทิง ต่างเพิ่นว่าทะเบียนนี่4664
อืม
มาจากสมุทรปราการ โอ้นี่กลุ่มนี้มาใส่นอ
มาแต่หนองบัวลำภูค่ะ
เอาถูกบูซ่าเท่ากันเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งไงนั่นนะขึ้นไปเบิ่งไงสร้างในเด้อ
อยู่ไสค่ะ
เนี่ยอยู่ในวัดเนี่ย
โอ้ ใส่
ให้เลี้ยวขวาตรงโค้งเนี่ย
อ๋อ
มันกำลังดื้อบ่อน้ำไอ้ปูอยู่
อันนี้เพิ่นย่างเข้าไปเบิ่งต้นอันนี้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้ครับมันเป็นของ
บ่ได้บ่
นั่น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 
เอาไปบริเวณนั้นไปเขาบ่ได้ครับเพราะมันเป็นของสัตว์บ่ผู้หญิงบ่ให้เขาไปใกล้เลยครับ
ย่างบ่ได้เลย อืมเพิ่นบ่ให้ย่างเลยแม่นบ่ค่ะ โอ้
เพราะว่ามันเป็นสถานที่